โอเคขึ้นแล้วหรือว่าทำไมเช็ดไม่ไม<ส>ด้หรเจอกันตาหน้าครับเทียเทพปับจ,จอคับ Exactly as I predicted. Here we go again. Huh. Wait,

เ,เหมือนปิดเสียงเพลงไปต่อถ้าจีเมียนติดเลยนะเดี๋ยวพี่ซิงปิดทีรีได้เนี่ย เสร็จอย่อย่างเงี้ยผมนีงไม่รู้เลยว่ามันปรับใหม่ตอน,นออไหนเฮ้ยลาก่อนนะเพื่อน โดนเดืจูกว่ะอืมเรียบร้อยไม่รอดมันไม่มีรองเท้าโดนเดือ สวัสดีครับช้างได้ข่าวยังได้ข่าวมายังครับเล่นด้วยกันเปล่าสั่ง Sẵn này mà thằng nhầm này mà bảo โอ้โหนิดเดียวเองไม่บอกอ้าวทำไมอ่ะทำไมไม่บอกล่ะอื

หะไหบนเล้อ่ะอ no ันตรายผมมีเร้วโดนไหม or it's time to oh. take out the trash. <laughs> silence is golden. So why do you never shut up? Our Slayer Lane tower is under attack. Your tower has been destroyed. หนึ่งสักรสี่ตัวหายไปหนึ่งหายไปว่ะอืมมันก็แปลกดีเนาะมันก็ไม่เอาต่อเว้ย อเคปิดสกอร์เจ๋วโอนนี้น่าจะไปเติม

มีป้าแดงด้วยนะครับสามคนก็คุยกันได้นะเมื่อกี้เทียเทพอยู่เปล่าน่าจะใกล้จบแล้วอ่ะประตูนะไปครับใกล้จบแล้ว ตานี่นึงไม่ยากเรียบร้อยปะเป็นงางดีนั้ งน่าจะได้บอลพอเลนมากับหนึราได้ดับแดงก่อนมีแดง เอาได้เนี่ยโอ้ยขอทคำพูดว่ะมินขึ้นนิกเตอร์บนยาวเลยบนเลยอาบ้านแหลกปน Tower is under attack. Your tower has been destroyed. That was good. It is not ready. Dominating. Behind every enemy has changed. been defeated. Shadow Island is usually there. Ultimate you listen to me. Ah. You have defeated an enemy. Enemy double. Tell me, he has been. <laughs> เราเ,น,ะะเ,เนี่ยจะโดนรอเรนแต่ยิงไม่เข้าเลย ไปโซโนในนี่ไหมพงันะพอนนี่มันยังไม่ค่อยช้ำมึงเนี่ยเป็นตัวเป็นบรจะวิงเข้ามาหาผมนะ อีกได้ปะอีนี้เออขอเถอะอืมขอไม่กล้าเถอะขอเถอเอา้า ก็แบบผมก็หล่อใช่ปะแล้วมันแบบทุกคนยืนสตันกันไปเลยอ่ะสามคนเมื่อกี้ยืนเออเลยอ่ะผมเออคนแรกเลยเมื่อเลยแบบวัดคิวผมก็แบกบ็โดนนี้ผอดแน่นี่ไงฝันดีครับน้องเลย ไม่ได้แค่นะไม่ได้แค่นคนนะจบไอ้ขยตั้งชอบเลื่อนหนึ่เฮ้ยโซนปั๊เดี๋ยวมันมาอ๋อยังไงนี่ เนี่ยยังไงไม่รู้เนี่ยผมต้องได้แล้วนะแานมันได้ครั้งเดียวอะจังหวะเมื่อกี้ไม่มีอีโมดโกรธด้วยอะในใจวะเดี๋ยวรอบหน้าต้องไปตั้งนะอีโมโกรธเนี่ย

ไม่น่าอะไรหาเสร็จเพ่มีสวยเฮ้เฮ้เลย กลัจะพิกอะเพราะทีนี้มันมันทะลุแถาหลังได้ผมได้แค่แบบเบอร์ดาเมจยิงได้แค่ชุดเดียวประเดินนะ่ะอืมตันว่ะมันเริ่มได้กิน่นแล้กินมานละ้วเราไม่รวมนะ กิ่งมานะไิ่มไห่นะปะฟอนินต้องออกไปอยูย่แล้นี่ถ้ามายิงฟอลิเนเนะี่ย ไม่ตัดเลือดต่อละ <Double kill. S 1> เกมได้ก็จ<ะ>บยาก18นาทีนะ ลมลมเอ้ยเมยใช่ไหมเมยชื่อเมยใช่ไหมเมยเมยไปล้วงแคลรี่ได้ปะโอ้เม็ดเดียวเอง nên mình nên thịt rồi nè biết thùng này ồ oh, ghê tôi cái quá thực tế nát ยิงบ้านยิงบ้านโอ้เพื่อนหิวคิวอ่ะ